สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ชื่อเรื่องว่าคนคลั่งวิชา นะครับ มันเป็นเรื่องราวย้อนไปเมื่อสิบแปดปีก่อน คนที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเขาชื่อว่าพี่สุพจน์ นะครับย้อนไปเมื่อสิบแปดปีก่อนนะครับในจังหวัดสิงห์บุรี พี่สุพจน์เนี่ยนะครับมีครอบครัวที่เรียกว่าค่อนข้างจะยากจนแล้วกันนะครับเขาเองนะครับได้เข้ากทมตั้งแต่เขาจบป หก เลย พอเรียนจบป หก เนี่ยเด็กวัยสิบสามปีสิบสามขวบนะตอนนั้นนะครับ ก็ต้องติดสอยห้อยตามนะครับบรรดาน้าๆลูกพี่ลูกน้องเนี่ย เข้ากทม แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นคนทำนานะครับก็เรียกว่าอาชีพทำนาเนี่ยนะครับทำไปก็ไม่ได้ล่าไม่ได้ร่ำรวยก็พอจะมีกินนะครับก็พอแต่จนไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าค่ายาค่าแมลงค่าปุ๋ยเนี่ยมันก็แพงนะครับทำให้ลูก แต่ละคนเนี่ยต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง พี่สุพจน์เองเนี่ยก็เข้ากรุงเทพมาตั้งแต่เด็กอ่ะจบป หก ก็มากับเขา นะครับก็มาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ เพราะตัวเองนะครับไม่ได้มีวุฒิการศึกษาอะไรนะครับก็ไปช่วยร้านน้านะครับเขาขายอาหารตามสั่งก็ไปช่วยเขาเสิร์ฟ ก็พอจะได้ค่าข้าวไปวันๆจนตัวเองนะครับก็เริ่มเติบโตมาแล้วก็มีความอดทนในระดับหนึ่งแล้วกัน เรียกว่าความจนนะมันก็หล่อหลอมให้คนเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับ คุณสุพจน์เองก็ทำมาหากินนะตอนนั้นครับเริ่มจากการ ขายผลไม้ดอง อ่าตอนนั้นนะครับก็เรียกว่านะครับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งแล้วกันที่ตัวเองนะครับไม่ต้องทำอะไร ผลไม้ดองเนี่ยไปรับเข้ามานะครับพวกมะยมดองมะดันดองต่างๆนะก็มาตั้งเป็นโหลขาย อ่าอ่าโหลขายที่ร้านน้านั่นแหละน้าก็ขายอาหารตามสั่งตัวเองก็ไปเอาแบบเนี้ยมาขาย นะครับปรากฏว่ามันขายดี นะครับพวกสาวโรงงานพวก สาวออฟฟิศต่างๆนานาเห็นพี่สุพจน์เนี่ยก็รู้สึกเอ็นดูอะนะครับพี่สุพจน์ก็ขยันขันแข็งนะเป็นเด็กที่ช่างพูดช่างเจรจา นะครับเวลาที่ผู้ใหญ่เขามาซื้อเนี่ยนะครับจะยกมือไหว้ตลอดเลย ทำให้คนแถวนั้นน่ะ เวลาที่มาซื้อในสมัยสิบแปดปีก่อนเนี่ยนะครับสิบบาท ก็มักจะให้ให้ทิปอ่ะ อ่าให้สิบห้าบาท เด็กน่ารัก พี่สุพจน์ก็จะได้ทิปส่วนนั้นนะครับเป็นค่าขนมแล้วก็พยายามเก็บ นะครับโดยมีน้าๆนะครับที่เขาขายอาหารตามสั่งเนี่ยก็เหมือนว่าขายช่วยเขาอะนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยอาชีพตรงนี้มันก็เริ่มจะ ดีขึ้น ผลไม้ดองจากสามอย่างเป็นสิบอย่างเป็นยี่สิบอย่าง เป็นเจ้าแรกๆนะครับในรามคำแหงเลย ในการผลไม้ดองนะขายผลไม้ดองนักศึกษามหาลัยก็มาซื้อกันเป็นประจำ พักเที่ยงหลังจากกินข้าวเสร็จก็หิ้วถุงพลาสติกกันไป นะครับนี่คือที่ไปที่มาของคนที่เข็นรถขายนะ หลังจากนั้นมาตัวของพี่สุพจน์เองเนี่ยแกก็สู้ชีวิต ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นจุดจุดหนึ่งแล้วที่แบบขายดีแล้ว แกก็อยากจะขายให้มันเพิ่มกว่านี้ นะครับแกก็เลยไปซื้อรถตู้กระจก แล้วก็ใส่น้ำแข็ง แล้วก็เอาผลไม้พวกนี้ลงรถ ปกติขายตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วแต่คนเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้มาซื้อนะ มันหลายจุด พยายามจะขยายสาขาตัวเองก็ตัดสินใจเข็นรถขาย โอ้ ขายไปแป๊บเดียวสองชั่วโมงกลับมาเติมผลไม้อีกแล้วขายดีมากครับ จนตัวพี่สุพจน์นะครับเริ่มมีฐานะที่ดีขึ้น ก็กลับไปส่งเงินส่งทองให้กับคุณพ่อคุณแม่จนคุณพ่อคุณแม่นะครับก็มีเงินส่งทองไปถ่ายที่นากลับมาโน่นนี่นั่นนะครับด้วยตัวของพี่สุพจน์เอง แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่พี่สุพจน์เนี่ยยังไม่ได้ทำณตอนนั้นน่ะมันเข้าวัยบวชแล้ว นะครับพี่สุพจน์ก็บอกว่าเขาอยากจะบวชทดแทนคุณให้กับพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่เองเนี่ยครับก็เลี้ยงดูเขามาแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆตอนเนี้ยก็ได้เรียนหนังสือดังที่ใจหวังแล้ว นะครับณตอนนั้นอ่ะโอ้ครอบครัวไปได้สวยมากนะครับ และมันคือการตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่อีกอย่างหนึ่ง เนื่องจากว่าพี่สุพจน์เป็นลูกชายคนเดียว นอกจากนั้นนะฮะก็เป็นลูกสาวหมดเป็นน้องเป็นเป็นเด็กเด็กผู้หญิงหมดนะครับ พี่สุพจน์ก็เลยตัดสินใจเข้าไปบวชในวัดวัดหนึ่ง ที่จังหวัดสิงห์บุรี ยี่สิบกว่าปีเต็มเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เคยเจอเรื่องราวของผีเลยนะ เขาเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งและที่สำคัญเนี่ยเขารู้สึกได้เลยว่าเขาเนี่ย ไม่เคยเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องผีนะครับ อันนี้ผมขอเล่าในมุมของพี่สุพจน์ก่อนตั้งแต่วัยเด็กจนเติบเติบโตมานะครับ หลังจากนั้นมาก็เข้าพิธีบวช คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจที่เห็นลูกได้บวชนะครับ ในวัดวัดนี้นะครับเป็นวัดเล็กๆนะครับแล้วก็มีกุฏิเนี่ยนะครับแค่สามหลังเอง นะครับแล้วก็เป็นเมรุเผาศพเก่าๆเล็กๆนะครับเป็นวัดเล็กๆกุฏิสามหลังนะครับที่เขาสร้างกันมาเนี่ยก็ต้องซอย นะครับกุฏิหลังหนึ่งนะครับเป็นกุฏิยกสูงซอยเป็นสองห้อง อดีตเคยเป็นห้องเดียว นะครับแล้วมันเป็นห้องใหญ่ เนื่องจากว่ามีพระสงฆ์เนี่ยมาบวชที่วัดนี้หลายรูป ก็ทำให้กุฏิเนี่ยเป็นกุฏิสองสองห้อง ก็กั้นกั้นห้องนะครับแล้วก็ทำประตูเพิ่มอีกอันหนึ่ง ก็เรียกว่ากุฏิหลังหนึ่งนะครับมีสองห้องณขณะนั้นพี่สุพจน์ได้เข้าไปบวช นะครับ กุฏิเนี่ยมันเหลือแค่ห้องเดียว อีกห้องหนึ่งนะครับมีคุณลุงท่านหนึ่งอยู่ แล้วตัวของหลวงพี่ธงเนี่ยก็เลยมาแนะนำว่า คุณลุงที่อยู่เนี่ยเขาชื่อว่าคุณลุงบุญ คุณลุงบุญนะครับไม่มีที่ไปก่อนหน้านั้นน่ะแกเคยบวชเป็นพระสงฆ์นี่แหละ แล้วที่วัดวัดนี้นะครับไม่มีสัปเหร่อ เนื่องจากว่าเป็นวัดเล็กๆแล้วก็มีเมรุเผาศพถูกไหมฮะ เวลาที่เขานำศพมาเนี่ยไม่มีใครทำศพ เนื่องจากว่ามันเนี่ยหาสัปเหร่อยากนะครับ ให้ใครมาทำศพก็ก็ไม่มาต้องไปอาศัยวัดอื่นบางทีเขามีกิจนะครับงานศพตรงกันก็ต้องเลื่อนเผา หรือไม่งั้นก็ต้องเอาศพเนี่ยนะครับไปเผาที่วัดอื่นเลย ทำให้หลวงตาบุญในสมัยนั้นนะครับ ต้องกลายเป็นสัปเหร่อจำเป็น แต่สิ่งที่หลวงตาบุญนะครับมีก็คือ เรื่องของวิชาอาคม ต่างๆเนี่ยนะครับหลวงตาบุญจะมีติดตัวมา เนื่องจากว่าหลวงตาบุญเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทางด้านนี้นะครับ เป็นคนที่ชอบของขลังเป็นคนที่ชอบเรียนวิชาต่างๆบางทีก็ไปนั่งสมาธิในป่าช้าบ้างนะครับบางทีก็ไปนั่งสมาธิที่เมรุเผาศพบ้าง นะครับและเวลาที่ศพมาหลวงตาบุญจะเป็นคนทำศพเอง หลวงพ่อในสมัยนั้นนะครับก็เรียกว่าหลวงตาเพิ่มแล้วกันหลวงตาเองก็จะเห็นว่าพระสงฆ์ไปทำศพเนี่ยมันดูไม่เหมาะสม มันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับจึงให้หลวงตาบุญเนี่ยครับเลือกเอา ระหว่างไปเป็นสัปเหร่อหรือจะบวชเป็นพระ นะครับถ้าไม่มีสัปเหร่อก็ไม่เป็นไรก็ถือซะว่าวัดนี้ไม่มีเมรุแล้วกันเพราะไม่มีสัปเหร่อทำศพ หลวงตาบุญกลับตอบว่าเขาขอไปเป็นสัปเหร่อดีกว่า นะครับจะด้วยอะไรก็ไม่รู้นะตัดสินใจสึกจากการเป็นพระ แล้วก็ไปเป็นสัปเหร่อ จึงได้อยู่ในกุฏิที่สาม นะครับซึ่งก็เป็นการกั้นห้องแบ่งณตอนนั้นนะครับหลวงพี่พจน์ก็ได้บวช แล้วก็ไปได้ไปอยู่ในกุฏิคู่กันนะครับขึ้นบันไดเดียวกันนะครับหลวงพี่สุพจน์เนี่ยอยู่ด้านซ้าย ตัวของ สัปเหร่อตาบุญเนี่ยอยู่ด้านขวา นะครับ หลวงพี่ธงอ่ะนะครับซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงท่านก็มาบอกว่า พระสุพจน์ ถ้าเข้าไปอยู่ในกุฏินั้นน่ะ ก็อย่าถือสาตาบุญนะ โยมบุญเนี่ยเป็นคนที่ ชอบศึกษาเกี่ยวกับไสยเวทชอบอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านกลัวไหม พี่สุพจน์บอกว่าอ๋อผมไม่กลัวครับ ผมไม่ค่อยเชื่อด้วยเรื่องพวกนี้นะครับผมมาบวชเนี่ยผมอยากตั้งใจปฏิบัติมากกว่า เออ ไม่กลัวก็ดีแล้วเพราะถ้าเกิดว่ามีพระเนี่ยมาอยู่ส่วนมากจะกลัวกัน แล้วก็หนีสึกไปก่อน นะบางบางรูปเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะพอมาอยู่กุฏิใกล้ๆกับติดกับตาบุญเนี่ยก็มักจะหนีไปอยู่วัดอื่น ผมอะไม่อยากให้พระสุพจน์อะเป็นแบบนั้นนะตั้งใจบวช มันบวชแค่สิบห้าวันนะอดทนเอานะครับ หลังจากนั้นมาพี่สุพจน์ก็เข้าไปอยู่ในกุฏินี้นะครับ สักพักหนึ่งฮะหลวงตาบุญก็มาแนะนำตัวนะครับตอนนั้นเป็นสัปเหร่อแล้วนะว่า ผมชื่อชื่อบุญนะครับผมเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรถ้าเกิดมีพงมีผีมาหลอกเนี่ยบอกผมนะเดี๋ยวผมจัดการมันเอง อ่า หลวงพี่พจน์ก็เลยบอกว่าโอ้ยผมไม่มีผีมาหลอกหรอกครับเป็นพระ ผีก็กลัวผ้าเหลือง นะ ตาบุญที่เป็นสัปเหร่อก็บอกว่าโอ้ยผีไม่กลัวผ้าเหลืองหรอก แต่ผีมันกลัววิชา ผมเนี่ยมีวิชาเก่งกล้านะ ผมเนี่ยจับผีมาเยอะแล้วในห้องผมเนี่ยโอ้ผีเต็มเลยผมจับมา ถ้าเกิดผมปล่อยมันเพ่นพ่านนะโอ้ป่าเนี้ยมันไปหลอกชาวบ้านแล้วผมไปจับมาเนี่ยวันนี้ก็ได้มาตัวหนึ่ง ผีอีนางเจี๊ยบ อีนางเจี๊ยบเนี่ยมันเพิ่งตาย ผมเนี่ยไปจับมันไว้ในห้องเนี่ย อ่ะพูดแบบนี้ นะครับ พระสุพจน์เนี่ยก็เห็นตาบุญแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ โยมบุญเนี่ยมันดูเพี้ยนเพี้ยนผิดปกตินะ บอกว่าไปจับพงจับผีมาอะไรเงี้ยมันดูมันดูแบบเพี้ยนเพี้ยนน่ะนะครับสักพักหนึ่งพี่สุพจน์ก็เลยบอกเออไม่เป็นไรโยมบุญเดี๋ยวผมเข้านอนก่อนแล้วกันนะจำวัดก่อนเดี๋ยวผมจะสวดมนต์ ท่านน่ะสวดไปเลย เดี๋ยวเวลาที่ผีออกมามันจะได้ไม่กล้าเข้ามา อ่ะพี่สุพจน์ก็ปิดกุฏินะครับต้องบอกว่าการกั้น มันก็แค่มีไม้อะมากั้นเท่านั้นเองนะครับแล้วไม้ที่มากั้นเนี่ยบางซี่มันก็แตกจากการตอกตะปู มันก็จะเป็นรอยแตกนะครับ เวลาที่เอาตาเนี่ยไปส่องมองเนี่ยก็จะเห็นห้องอีกห้องหนึ่ง และด้านบนนะครับมันก็เป็นช่อง อ่าเป็นช่องนะครับก็เวลาที่เกิดอ่าถ้าจะปีนขึ้นไปเนี่ยมองไปอีกห้องหนึ่งนะก็เห็นเลยนะครับก็คือพูดง่ายมันมันไม่แน่นหนา อ่าพี่สุพจน์ก็เข้าไปจำวัด อ่าแล้วก็สวดมนต์จุดเทียนนะจุดเทียนนะครับแล้วก็อ่าสวดมนต์ไป สิบแปดปีก่อนนะครับก็สวดมนต์ทำวัดเย็นหลวงพ่อก็บอกว่าให้สวดบทนี้นะบทนี้นะแกก็ทำตาม หลังจากนั้นมาก็กราบพระ แล้วก็จำวัด ในขณะที่จำวัดอยู่เนี่ยครับ เสียงสวดมนต์ที่อยู่อีกห้องหนึ่ง มันก็ดังขึ้น มันเป็นเสียงของโยมบุญนี่แหละ นะครับพระสุพจน์ก็รู้สึกว่าโอ้ยดึกขนาดนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะครับดูจากระยะเวลาน่าจะสี่ห้าทุ่มแล้ว ทำไมถึงไม่เสียงสวดมนต์ไม่หยุดเลยเนี่ยถึงว่าทำไมหลวงพี่ธงบอกว่าให้ทนทนเอาหน่อยนะเพราะกุฏิมันมีน้อยนะครับมีพระจำวัดเต็มแล้ว สวดไปสักพักหนึ่งครับในระหว่างที่สวดนะ สัปเหร่อบุญเนี่ยก็หยุดสวด แล้วมันก็มีเสียงผู้หญิงพูด ประมาณว่า ตาบุญ จะจับฉันมาทำไมเนี่ยมาอยู่ในห้องเนี่ย จับมาทำไมแล้วสักพักก็มีเสียงผู้ชายพูดว่า ไอ้บุญมึงจับกูไว้ทำไมในเนี้ย กูไม่อยากอยู่ในนี้มึงมาจับกูทำไม สักพักก็มีเสียงผู้หญิงใครก็ไม่รู้พูดอีกมาจับฉันทำไมฉันไม่อยากอยู่ในนี้ฉันไม่อยากอยู่ออกไปฉันไม่อยากอยู่ แล้วพักก็มีเสียงประมาณสักเจ็ดแปดคน เป็นเสียงที่ไม่ซ้ำกัน สักพักก็มีเสียงตะบุญเนี่ยพูดออกมาว่า ถ้ากูไม่จับมึงพวกมึงก็ไปหลอกชาวบ้านชาวบ้านเขาจะอยู่ยังไงล่ะมึงเป็นผีก็อยู่ส่วนผีเออเดี๋ยวรอการไปเกิดมึงยังไม่ถึงเวลาไปเกิดมึงก็อยู่กับกูนี่แหละ กูอยู่ในนี้แหละ คือมันเป็นเสียงพูดแบบอย่างเงี้ย สิ่งแรกที่พระสุพจน์คิด ตาบุญเนี่ยเปิดวิทยุหรือเปล่า เพราะเสียงที่พูดเนี่ยนะครับมันเป็นเสียงหลายเสียงเหลือเกินที่พูดกันอยู่ในห้องมืดๆมีแค่ตะเกียง อันเล็กๆอ่ะตั้งอยู่เท่านั้น ในระหว่างนั้นพระสุพจน์ก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันจะจริงเหรอที่ตาบุญพูดว่า เขาจับผีมาขังเนี่ย แล้วไอ้คนที่อยู่ในนั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามึงจับกูมาทำไม มันเหมือนกับการที่ตาบุญพูดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องโกหกนะ น่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าณขณะนั้นพระสุพจน์ ลุกขึ้นมา ตัดสินใจจุดเทียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในห้องเนี่ยนะครับจะมีเทียนนะเป็นดอกใหญ่ๆแล้วก็มีตะเกียงอ่ะโคมตะเกียงนะครับเวลาที่จุดอ่าเปิดโคมตะเกียงแล้วก็ถือไปเข้าห้องน้ำด้านล่าง วันนั้นแกก็จุดเทียนอีกรอบหนึ่ง และสักพักหนึ่งอ่ะแกก็จุดโคมตะเกียงให้มันแสงสว่างชัดๆในขณะนั้นมีเสียงเถียงกันอยู่ อีกตนหนึ่งก็จะพูดว่ากูจะออกไปข้างนอกกูไม่อยากอยู่นี่กูจะกลับบ้านไปหาลูกกู นะครับแล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดตะโกนอะไรประมาณนี้นะครับ ในระหว่างนั้นนะครับพระสุพจน์ก็ พยายามหาเหลี่ยม ว่าไอ้ช่องตรงไหนที่มันจะมองทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้ ก็ไปเจอเหลี่ยมหนึ่งที่มันตะปูเนี่ย มันตอกไว้แล้วไม้มันแตก นะครับมันเป็นช่องขนาดที่ว่าเอาตาตัวเองเนี่ยมองชัดมาก วันนั้นพระสุพจน์ก็ มองในช่องนั้น สิ่งที่พระสุพจน์เห็นก็คือ แกเห็นเป็น ใครหลายคนกำลังนั่งเรียงรายกัน บางคนเนี่ยคอห้อยตกลงมา บางคนนะครับตาเนี่ยมันถลนออกมานอกเบ้าแล้วบางคน หันหน้าคอหมุนบิด หันมามองหน้าแก พระสุพจน์ตกใจมากกับสิ่งที่เห็น เขาแทบจะไม่เชื่อสายตาว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันคือเรื่องจริง แต่ในระหว่างที่ตัวเองกำลังช็อกกับสายตาที่มองอยู่ สักพักหนึ่งสัปเหร่อท่านเนี่ยก็พูดมาว่า ท่าน ท่านจำวัดเถอะไม่ต้องมาแอบดูหรอก เดี๋ยวแอบดูแล้วก็อยู่ไม่ได้ รีบจำวัดเลยจำวัดซะ สักพักพระสุพจน์ก็ตกใจว่าเอ้ย สิ่งที่เรามองอยู่ สัปเหร่อก็เห็น และร่างทั้งแปดเก้าร่างเนี่ย หันมามองพระสุพจน์เป็นตาเดียว นะครับ บางร่างยกมือขึ้นมาไหว้แต่แขนนะมันยกได้แค่ข้างเดียว อีกแขนนึงครับ มันเน่าหมดแล้ว นะครับสักพักพระสุพจน์น่ะ ก็มานอน แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือโกหกแน่ นะครับเขาพยายามรวบรวมสติกับสิ่งที่เห็นนะ เสียงที่อยู่ทางฝั่งนั้นน่ะ ก็พูดมาว่า พระท่าน พระท่านช่วยอีฉันหน่อยเถอะอีฉันเนี่ยโดนไอ้ไอ้สัปเหร่อบุญเนี่ยมันจับมาเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยอึดอัดมากฉันอยากออกไปฉันไม่อยากอยู่ที่นี่พระท่านช่วยหน่อยเถอะพระท่านช่วยหน่อยเถอะทุกคนพูดอ้อนวอน นะครับ พระสุพจน์ พระสุพจน์แทบช็อกกับเสียงที่พูดออกมา และในระหว่างนั้น มันไม่ได้จบแค่นั้นครับ ร่างทั้งเจ็ดแปดร่าง ค่อยๆปีนขึ้นมา แล้วก็เอาหน้าชะโงกลงมา แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพระท่านพระท่านช่วยฉันหน่อยพระท่านช่วยฉันหน่อยไอ้บุญเนี่ยมันจับฉันมาพระท่านช่วยฉันหน่อย นะครับบางคนเนี่ยลูกตามันยืดลงมา แล้วมันก็กลับไปที่เดิมสักพักหนึ่งเสียงที่พูดอ่ะมันก็มีน้ำลายหยดลงมาด้วยเมะเมะเมะพระท่านช่วยหน่อยพระท่านช่วยหน่อยพระท่านช่วยหน่อย พระสุพจน์อยู่ในอาการตาเหลือก ชัก มันเหมือนคนที่แบบเห็นแล้วแบบหลับตาไม่ได้ มันลืมอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับจนสักพักหนึ่งอ่ะสัปเหร่อ มาเคาะประตูแล้วก็ดันกรเข้ามา จึงมาเห็นว่าพระเนี่ยตาค้างอยู่อย่างนั้นก็เลยมาจับพระสุพจน์ว่าท่านตื่นตื่นพระท่านตื่นตื่นตื่น นะครับพระสุพจน์มีสติขึ้นมาก็เลยลุกขึ้นมา แล้วก็วิ่งลงบันไดไปไปหากุฏิเจ้าวาดแล้วก็บอกว่าเจอผีหลอกเจอผีหลอก นะครับ หลังจากนั้นมาเจ้าวาดก็ตื่นนะครับ อ่าหลวงพี่ธงก็ตื่นว่ามันเกิดอะไรขึ้นพระท่านวิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย โยมบุญน่ะเขาเลี้ยงผีไว้เจ็ดแปดตัวนะครับในห้องเนี่ยครับในกุฏิเนี่ย อาตมากลัวมากเลยผมกลัวมากเลยประมาณนี้นะครับก็เลยเล่าให้ฟัง นะครับสักพักหนึ่งเจ้าวาดนะครับหลวงตาเพิ่มก็เดินมา เอ้ยเจ้าบุญเอ้ย เลิกสักทีเถอะไอ้วิชาอะไรพวกเนี้ย พระเจ้ากลัวหมดแล้วเนี่ยมันบาปนะการที่ทำแบบเนี้ย นะครับสัปเหร่อบุญก็บอกว่าถ้าผมไม่ทำแบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันก็ไปหลอกชาวบ้าน มันไม่ได้ไปหลอกชาวบ้านหรอก เขาตายเขาก็ไปตามกรรมตามบุญที่เขาทำมาแล้วเองเนี่ยไปจับเขาไว้เนี่ยไม่บาปกว่าเหรอไปกักขังดวงวิญญาณเขาไว้เนี่ยบาปนะ ปลดปล่อยเขาซะ ปลดปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะครับ สักพักหนึ่งอะสัปเหร่อบุญก็ ก้มลงกราบ แล้วบอกได้ครับ เดี๋ยวผมไปปลดปล่อยให้หมดเลยครับ เออหายไปแป๊บเดียวเดินเข้ากุฏิ พักเดียวเดินลงมาสิ่งที่ตัวของพี่สุพจน์เห็นในวันนั้น แกเห็นเป็นร่างเป็นวิญญาณเนี่ยนะครับค่อยๆมาทีละคนทีละคนทีละคน แล้วก็มากราบหลวงพ่อ นะครับทุกคนเนี่ยมองหน้านะครับสัปเหร่อทุกคนแล้วก็บอกว่าเกลียดมากเลยเจ้าบุญเนี่ยเกลียดมากเลย ค่อยๆหายไปทีละตนทีละตนทีละตน นะครับ หลังจากนั้นมานะครับดวงวิญญาณถูกปลดปล่อยไปหมดตัวของพี่สุพจน์เนี่ยจากคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีจากคนที่แบบไม่มีในความคิดเลยว่าเออผีมันจะมีเหรอใช้ชีวิตในกทมมาทั้งชีวิตนะครับตั้งแต่อายุสิบสามอ่ะนะครับมาจนบวชอ่ะ เจ็ดแปด ปีอ่ะที่ไปอยู่กรุงเทพมาเนี่ยเขาไม่เคยเชื่อนะ สิ่งเนี้ยทำให้พี่สุพจน์เชื่อนะ หลังจากวันนั้นฮะเขาเองก็ อยู่ในกุฏิแห่งนั้น ตัวของ สัปเหร่อบุญเนี่ย ท่านก็สวดมนต์อยู่เป็นประจำ จนวันหนึ่งนะครับเปิดกุฏิไปด้านหลังอากาศมันร้อน เห็นสัปเหร่อไปนั่งอยู่ด้านหลังซึ่งก็เป็นไอ้ซองที่ใส่ศพ นะครับเพราะว่าที่วัดแห่งนี้บางทีที่นะครับสัปเหร่อไม่มีทำศพเขาจะมีซองเก็บศพไปก่อนเวลาที่สัปเหร่อมีในสมัยโน้นนะครับอ่าพร้อมจะทำศพก็เอาศพออกมาทำศพกัน เขาก็เลยทำซองไว้ประมาณทักสี่ซอง และไอ้สี่ซองนั้นนะครับ น่าจะมีศพศพหนึ่ง ตัวของสัปเหร่อบุญเนี่ยไปนั่งอยู่ตรงไอ้ป่องซองใส่ศพ แล้วแกก็นั่งสมาธิสักพักหนึ่งสิ่งที่ตัวของ พระสุพจน์เห็น พระสุพจน์เห็นเป็นวิญญาณดวงหนึ่ง มายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับและสักพักหนึ่งดวงวิญญาณเนี้ย นะครับก็มองมาที่หน้าของพระสุพจน์ พระสุพจน์ตกใจมากนะกับสิ่งที่เห็น และพระสุพจน์ก็นะครับ ลงมาข้างล่าง นะครับอ่าตรงที่นอน ดวงวิญญาณนั้นครับลอยมา ตรงบริเวณหน้าต่างของพระสุพจน์ แล้วดวงวิญญาณนั้นก็พูดมาเป็นเสียงเดียวกันว่า บอกไอ้แก่นี้สิ หลวงพี่ บอกให้มันหยุดการกระทำในสิ่งที่มันทำ ฉันอยู่ของฉันดีๆ มันไปปลุกฉันขึ้นมามันไปเรียกของฉันขึ้นมา ฉันไม่ชอบมันฉันเกลียดมัน และดวงวิญญาณอีกหลายๆดวง กำลังจะทำอะไรบางอย่างกับไอ้แก่คนนี้ณตอนนั้นตัวพี่สุพจน์เพิ่งจะเจอมาหมาดๆอยู่ดีๆก็ไปเจออะไรแบบนี้อีก แกกลัวนะ แต่แกเริ่มจะรู้สึกว่า ในสิ่งที่เจอเนี่ยดวงวิญญาณเขาน่าสงสารนะ กับสิ่งที่เขามาร้องขอความช่วยเหลือนะครับ ในวันนั้น แกยืนขึ้นมานะครับพระสุพจน์ยืนขึ้นมาตรงบริเวณหน้าต่างและแกก็มองไปที่สัปเหร่อ วันนั้นดวงวิญญาณมันล้อมรอบตัวสัปเหร่อเลย ตัวเขาเองตะลึงนะ ที่เห็นดวงวิญญาณหลายๆดวงมาล้อมรอบสัปเหร่อ ในวันนั้นแกตัดสินใจว่า วันนี้น่าจะไม่ไม่ใช่วันของสัปเหร่อบุญแล้ว สัปเหร่อบุญน่าจะโดนอะไรมากกว่านั้น แต่เขาเป็นพระแค่พระสงฆ์นะครับที่เพิ่งจะบวชได้ไม่กี่วันนะ เขาไม่สามารถไปช่วยอะไรตรงนี้ได้ สักพักหนึ่งอ่ะพระสุพจน์ก็บอกว่าโยม เอ่ออาตมาไม่รู้หรอกนะว่าโยมเป็นใครกันบ้างอ่ะแต่มานั่งกันเต็มเลยอ่ะ อาตมาคิดว่าอย่าไปทำสัปเหร่อเขาเลย สัปเหร่อเนี่ยเขาเป็นแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วสัปเหร่อท่านน่ะก็เป็นคนที่ถือศีลสวดมนต์บ่อยนะ สักพักมีเสียงตะคอกออกมาว่า สิ่งที่มันร่ำเรียนที่มันสวดน่ะเป็นอวิชชาทั้งนั้นมันเอาไว้ทำร้ายผีเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้มันต้องมาอยู่กับพวกฉัน ฉันจะเอามันมาอยู่กับพวกฉัน เท่านั้นเองฮะ เสียงสวดในนั่งสมาธิมันก็ค่อยๆแผ่วลง วิญญาณพวกนี้ลุมล้อม พักเดียวสัปเหร่อบุญชัก ชักเก่งอ่ะเหมือนคนชักเก่งอ่ะกัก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 นะครับพี่สุพจน์เนี่ยครับวิ่งลงมาจากกุฏิแล้วก็ไปเรียกเจ้าวาดมา เจ้าวาดท่านบอกว่าท่านรู้แล้ว ท่านรู้แล้วกับสิ่งที่จะเกิด เพราะว่าไอ้เจ้าบุญเนี่ยมันเหมือนคนที่คลั่งไคล้วิชาคลั่งไคล้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งเนี้ยเกี่ยวกับอวิชชาไสยเวท มันอยู่ตัวเองไม่ได้นะครับมันอยู่กับสมาธิในสิ่งที่มันเป็นไม่ได้ เวลาที่มันเรียนเนี่ยเวลาที่มันต่างๆนานาเนี่ยมันมักจะนอกลู่นอกทาง ไม่ได้อยู่กับศีลกับธรรมที่มันเป็นน่ะ แล้วมันชอบเหลือเกินกับการไปปลุกผีมาเล่น แล้วมันปานประหนึ่งว่ามันเก่งที่สุดแต่การเก่งที่สุด ก็แพ้กับอะไรบางอย่าง นะครับซึ่งเวลาที่ตัวเองเดินหลงผิดไปในทางที่อวิชชา ก็มักจะมีอวิชชาที่เก่งกว่า เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาของสัปเหร่อแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น สัปเหร่อบุญเสียชีวิตณตรงนั้น นะครับต้องไปจ้างสัปเหร่ออีกวัดหนึ่งมาทำทำศพสัปเหร่อบุญ และเชื่อไหมหลังจากที่สัปเหร่อเสียชีวิตไป พระสุพจน์ต้องบวชอีกสิบกว่าวันนะครับ ไปอยู่ได้ สามสี่ วันสัปเหร่อเสียครับ อีกสิบวันที่ตั้งปณิธานว่าจะบวชสิบห้าวันเชื่อไหมว่าสิบวันนั้น ในกุฏิหลังนั้นที่ติดกับแก แกบอกว่าได้ยินเสียงสัปเหร่อสวดอะไรบางอย่างในห้องห้องนั้น เป็นประจำ ทั้งทั้งที่ตัวเองตายไปแล้วก็ยังมีเสียงสวดเกิดขึ้นอยู่ พระสุพจน์บอกว่า ท่านเจอผีสัปเหร่อ ตนเนี้ย จนชิน จนทุกวันนี้นะครับหลังจากที่สึกมาแล้วนะครับแม้มันจะเป็นเวลาสิบแปดปีก่อน เขาบอกว่าเขากลายเป็นคนเห็นผีไปโดยปริยาย และทุกๆครั้งนะครับที่เขาทำสัมมาอาชีพที่เขาทำอยู่ เวลาที่ใครเดินมาซื้อผลไม้จากเขา เขาจะเห็นอะไรบางอย่างติดตามมา และสิ่งที่เขามักจะเป็นของแถมให้คนคนนั้นก็คือเขาจะบอกได้หมดนะนะครับว่าคนเนี้ยคนที่ตามมาคือพ่อชื่อประวิตรนะ คนเนี้ยที่ตามมานะครับชื่อแม่สมรักนะ แล้วคนที่มาซื้อผลไม้กับเขาเนี่ยจะได้รับการบอกเล่านะครับทุกครั้งเลย และผลไม้ของเขาจะกลายเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับนะครับที่รับประทานไปด้วยแล้วก็ได้รับการดูจาก ตัวของพี่สุพจน์ไปด้วยแต่พี่สุพจน์ไม่เคยคิดตังค์แล้วก็ไม่รับดูหมอดู นะครับนอกจากว่า เวลาที่เห็นใครบางคนมาขอร้องความช่วยเหลือเขาอะนะครับบางทีเป็นแม่เขามาขอความช่วยเหลือว่าช่วยบอกลูกฉันหน่อยสิ นะครับว่าลูกฉันเนี่ยอย่างง้นอย่างนี้นะซึ่งมันเป็นความลับที่รู้กันอยู่สองคนแม่ลูก แต่พี่สุพจน์กลับพูดถูก นะครับเป็นพ่อค้าผลไม้ ที่ไม่ได้รับการดูดวงนะครับแต่มีของแถมก็คือการบอกเล่าแบบนี้ จนทุกวันนี้พี่สุพจน์ก็ยังทำอาชีพนี้อยู่ แต่ตอนนี้มีร้านผลไม้ที่มั่นคงแล้วและก็มีลูกที่น่ารักมีภรรยาที่น่ารักครับแกบอกว่าไม่ต้องบอกชื่อผมไม่ต้องบอกร้านผมนะครับ ผมไม่ต้องการให้คนมาอุดหนุนเพราะว่าผมดูอะไรบางอย่างได้ แต่ผมอยากให้คนมาอุดหนุนเพราะว่าผลไม้ของผมอร่อย